เกิดมาเพิ่งรู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่าบุ้ง แต่ไม่ใช่ครับที่อยู่ตรงหน้านี้คือตะไบ และตัวนี้ก็คือบุ้ง หลายคนยังคงสับสนอยู่นะครับ ระหว่างบุ้งกับตะไบเนี่ยมันเหมือนหรือมันแตกต่างกันอย่างไร และมันใช้กับงานประเภทไหน วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เรามาดูที่ตัวบุ้งกันก่อน บุ้งหรือว่าบุ้งขัดไม้ ลักษณะคมของบุ้งจะขึ้นเป็นสันสูง และมีความละเอียดน้อยกว่าตะไบเหล็ก เรามาดูกันที่ตัวตะไบเหล็กกันนะครับ ตัวตะไบเหล็กเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีสันคมเนี่ยที่ต่ำกว่ามากนะครับ มีความละเอียดสูงกว่าบุ้ง บุ้งกับตะไบมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือใช้ในการขัดแต่งทรงของวัสดุ แต่บุ้งนั้นจะถูกออกแบบมาให้ใช้กับงานไม้โดยเฉพาะ ส่วนตะไบเหล็กนั้นก็จะถูกออกแบบมาให้ใช้กับงานเหล็ก ตะไบเหล็กสามารถใช้กับงานไม้ได้นะครับ แต่บุ้งเนี่ยห้ามใช้กับงานเหล็กโดยเด็ดขาด คมของบุ้งเนี่ยมันจะเสียโดยทันที เพราะฉะนั้นเราควรเลือกประเภทของอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจลองทายกันดูนะครับว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาอันไหนคือบุ้งอันไหนคือตะไบรู้แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ